พระองค์ท่านเอาประสบการณ์ที่ท่านได้สัมผัสความรู้และมาผลักดันจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Bangkok Rules
สิ่งหนึ่งที่ปลูกฝังแล้วดลพระทัยให้ท่านให้ความสนใจในเรื่องของมนุษย์ผู้เปราะบาง สตรีและเด็กคือทูลกระหม่อมปู่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 สอนว่าประชาชนสำคัญที่สุด
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเป็นดุจสะพานแห่งไมตรีจิต เชื่อมโยงประเทศไทยกับประชาคมโลก เพื่อส่งเสริมหลักนิติธรรม ความยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนบนเวทีนานาชาติ ระหว่างปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2544 ทรงศึกษาวิชากฎหมาย คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกทางด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกา ในปีพุทธศักราช 2544 เสด็จเยี่ยมทัณฑสถานหญิงกลาง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเห็นความสำคัญของการดูแลผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2548 ทรงฝึกงานด้านการทูตพหุภาคี ที่คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก จากนั้นในปีพุทธศักราช 2551 ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของกองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเฟม เพื่อผลักดันการต่อต้านความรุนแรงต่อผู้หญิง ในปีพุทธศักราช 2551 ทรงริเริ่มโครงการเพื่อยกระดับสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขังหญิง หรือโครงการเอลฟี่ และวางรากฐานสู่ข้อกำหนดกรุงเทพในเวลาต่อมา โดยในปีพุทธศักราช 2555 ทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา ผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การสหประชาชาติ และองค์การระหว่างประเทศณกรุงเวียนนา และประธานการประชุมคณะกรรมาธิการว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา หรือ CCPCJ สมัยที่ 21 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 ทรงสนับสนุนการจัดประชุมเสวนาระดับนานาชาติ ว่าด้วยหลักนิติธรรม หรือ The Bangkok Dialogue on the Rule of Law ในปีพุทธศักราช 2560 ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรี ของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC ด้านหลักนิติธรรมและความยุติธรรมทางอาญาสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
พระองค์ท่านมีความผูกพันกับนิวยอร์กและ UN ที่นิวยอร์กค่อนข้างมากตั้งแต่พระองค์ท่านสำเร็จการศึกษาที่ คอร์เนลพระองค์ท่านก็มาฝึกงานที่คณะทูตถาวรของประเทศไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กพระองค์ท่านก็เข้าร่วมการประชุมที่สำคัญที่สุดคือ สมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ 60 โดยพระองค์ท่านก็ทรงงานในเรื่องของกรรมการ 3 และกรรมการ 6 กรรมการ 3 ก็ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเด็กคนชราด้านสังคมต่างๆรวมทั้งสิทธิมนุษยชนผู้ลี้ภัยทั้งหลายส่วนกรรมการ 6 ก็คือกฎหมายหลังจากนั้นที่พระองค์ท่านกลับมาก็รับราชการในสำนักอัยการสูงสุดก่อนที่พระองค์ท่านจะเข้าดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตที่กรุงเวียนนาต่อมาเมื่อทรงดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูต ที่กรุงเวียนนาจะมี สวมหมวกสองใบ ใบแรกก็เป็นเอกอัครราชทูตประจำออสเตรียเหมือนกับ ทูตอื่นๆทั่วโลกแต่หมวกใบที่2ก็คือพระองค์ท่านเป็นผู้แทนไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่เวียนนาซึ่งเวียนนามีเรื่องที่สำคัญสำคัญหลายประการประการแรกก็คือเรื่อง IAEA เรื่องลดอาวุธจำกัดอาวุธดูแลอาวุธนิวเคลียร์อันที่2ก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับอาชญากรรมเกี่ยวกับความกระบวนการยุติธรรมก็มี2องค์กรใหญ่ๆอันแรกก็คือ UN Office on Drugs and Crime UNODC นะครับ